โรงเรียนบ้านบัวระรม ตั้งอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ สิบสี่ อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ สีประจำโรงเรียน สีแสดขาว สีแสด หมายถึง ความเฉียบแหลม สีขาว หมายถึง ความสะอาดความบริสุทธิ์ คำปรัชญาโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี โรงเรียนบ้านบัวระรม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ศรีสะเกษเขตหนึ่ง เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสาม คน โดยมีนายพิทักษ์พันจันทร์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านบัวระรม ได้เข้าร่วมโครงการ โรงเรียนคุณธรรม โดยมีวิธีการดำเนินโครงการ โรงเรียนคุณธรรม สพฐ คือการกำหนดแผนพัฒนาโรงเรียน มีการประชุมคณะครู บุคลากรทางการศึกษา ร่วมกับภาคีเครือข่าย ชุมชน ผู้ปกครอง เพื่อพัฒนาโรงเรียน มีการจัดทำโครงการ โครงงาน โรงเรียนคุณธรรมระดับโรงเรียน โดยเริ่มจากการทำทั้งโรงเรียน จากปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ หลอมรวมเป็นคุณธรรม ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านบัวระรม คือ วินัยดี มีความรับผิดชอบ มีจิตอาสา มีความพอเพียง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานระดับโรงเรียน มีแกนนำกลุ่มเยาวชนวัยใส เป็นแกนนำในการทำกิจกรรมของนักเรียน เช่น การนำสวดมนต์ไหว้พระ การทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน ผ่านกิจกรรม พี่ทำ น้องทำ ให้สอดคล้องกับเป้าหมาย คุณธรรม ตามบริบทของโรงเรียน โดยการบูรณาการผ่านวิชา และกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ ระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่สอง โครงงานคุณธรรม เรื่อง เก็บของให้เข้าที่ สร้างความมีระเบียบวินัย ระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่สาม โครงงานคุณธรรม เรื่อง เก็บของให้เข้าที่ ดูดีมีวินัย เพื่อฝึกให้เด็กมีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย สร้างลักษณะนิสัยที่ดีให้กับเด็กในการเก็บของอุปกรณ์ต่างๆ หลังจากการทำกิจกรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โครงงานคุณธรรม เรื่อง ห้องเรียนปลอดขยะ พาชีวาให้เป็นสุข เพื่อให้นักเรียนปรับพฤติกรรมของการทิ้งขยะ ไม่ถูกที่ของนักเรียน และก่อให้เกิดความมีระเบียบวินัย มีจิตอาสา และมีความรับผิดชอบ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โครงงานคุณธรรม เรื่อง ห้องเรียนสะอาด ด้วยมือเรา เพื่อให้นักเรียนรักษาความสะอาด มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โครงงานคุณธรรม เรื่อง ประถมสาม พูดจาไพเราะเสนาะหู เพื่อให้นักเรียนสนทนากันด้วยคำพูดที่สุภาพ และถูกกาลเทศะ ปลูกฝังความสุภาพเรียบร้อยในการสนทนา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โครงงานคุณธรรม เรื่อง ออมไว้กำไรชีวิต เพื่อให้นักเรียนรู้จักวางแผนการใช้เงิน และปลูกฝังคุณธรรมในการออมแก่นักเรียน มีวินัย มีความรับผิดชอบ มีจิตอาสา และมีความพอเพียง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โครงงานคุณธรรม เรื่อง จิตอาสาพัฒนาโรงเรียน เพื่อสร้างจิตสำนึกในการทำจิตสาธารณะ จิตอาสาให้แก่นักเรียน ให้สอดคล้องกับคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก โครงงานคุณธรรม เรื่อง วัยใสใจสะอาด เพื่อให้นักเรียนรู้จักรักษาความสะอาดร่างกายของตนเอง รักษาความสะอาดบริเวณที่อยู่อาศัยให้สวยงาม น่าดู น่าอยู่ และน่าเรียน การดำเนินกิจกรรมที่ผ่านมาของโรงเรียนบ้านบัวระรม ได้ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม โดยมีการทำโครงงานคุณธรรม เพื่อปลูกฝังให้เกิดคุณธรรม อัตลักษณ์ มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ และสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ คณะครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านบัวระรม มีความมุ่งมั่น ที่จะพัฒนาโรงเรียนให้สมบูรณ์ พร้อมเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้ เสริมสร้างนักเรียน ครู ชุมชน ให้เป็นบุคคลที่ดี จากความมุ่งมั่นและความทุ่มเท ทำให้นักเรียน โรงเรียนบ้านบัวระรม ได้รับรางวัล โรงเรียนคุณธรรมระดับสองดาว โรงเรียนต้นแบบโรงเรียนศีลห้า ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ตลอดระยะเวลา แปดสิบสี่ ปี สถาบันแห่งนี้ยังคงยึดมั่นสร้างคนดี คนเก่ง ให้มีคุณภาพ มีคุณธรรม ยังประโยชน์ต่อชุมชน และประเทศชาติ ให้ก้าวต่อไป